สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรหณีจินราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสรยาจามจุรี จากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี มาร่วมเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ300ล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
และวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวายังปุรวา หรือวายังกุลิตกันต่อนะคะ วายังกุลิตนี้เป็นศิลปะการแสดงที่งดงามและวิจิตรกว่าการแสดงชนิดอื่นๆทั้งหมดนะคะ การแสดงนี้รวมศิลปะหลายด้านไว้ด้วยกันอย่างเช่น ด้านการประพันธ์บทละคร การดนตรี นาฏกรรม ศิลปกรรม ทั้งยังสะท้อนความลึกซึ้งในเชิงประวัติศาสตร์การศึกษา ปรัชญาศาสนา ความลึกลับ แล้วก็สัญลักษณ์ในการตีความ
Wayang kulit itu ada berbagai-bagai seni. Wayang kulit itu ada berbagai-bagai seni. แปลว่าหนังตะลุงนั้นประกอบด้วยศิลปะหลายชนิดค่ะ
Wayang kulit itu ada berbagai-bagai seni แปลว่าหนังตะลุงนั้นประกอบไปด้วยศิลปะหลายชนิดค่ะ
Wayang kulit Wayang kulit แปลว่าหนังตะลุงค่ะ
หรือจะใช้คำว่าวายังปุรวา นั่นก็คือหนังตะลุงเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ berbagai-bagai berbagai-bagai แปลว่าหลากหลายค่ะ
แล้วก็คำว่าเซนนี่แปลว่าวัฒนธรรมค่ะ
Wayang kulit itu ada berbagai-bagai seni แปลว่าหนังตะลุงนั้นประกอบด้วยศิลปะหลายชนิดค่ะ
คุณผู้ฟังเรายังคงอยู่กันที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวายังปุรวา หรือวายังกุลิตนะคะ นั่นก็คือการแสดงหนังตะลุงนั่นเองนะคะ วายังกุลิตเนี่ยเป็นการแสดงที่เป็นของดั้งเดิม ฉะนั้นในอินโดนีเซียเนี่ยก็ยังมีวายังอีกหลายชนิดอย่างเช่น วายังเบอร์เบอร์นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมแล้วเพราะว่าไม่สามารถที่จะดึงดูดผู้ชมได้มากนัก แล้วก็ยังมีวายังเกโดกนะคะ ผู้ที่ริเริ่มคิดวายังเกโดกเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นนักเผยแพร่ ศาสนาชาวมุสลิม ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 16 นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีวายังโกเล็กนะคะ วายังกลิติก แล้วก็วายังมัดยาค่ะ
ค่ะ Wayang kulit di Indonesia ada berbagai-bagai jenis นะคะแปลว่าหนังตะลุงที่อินโดนีเซียนั้นมีหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะ
Wayang kulit di Indonesia ada berbagai-bagai jenis แปลว่าหนังตะลุงที่อินโดนีเซียนั้นมีหลากหลายชนิดค่ะ
Berbagai-bagai นะคะ แปลว่าหลากหลายค่ะ
Berbagai-bagai แปลว่าหลากหลายค่ะ
แล้วก็คำว่าชนิดนะคะ ในภาษามลายูก็คือ jenis jenis
Wayang kulit di Indonesia ada berbagai-bagai jenis แปลว่าหนังตะลุงที่อินโดนีเซียนั้นมีหลากหลายชนิดค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้น สวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th